ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับวันนี้ นี่ครับเราดูผักนะฮะ ผักไฮโดรโปนิกครับ อันนี้เป็นการทดสอบปลูกนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็ถือว่าโต เยอะแล้วนะฮะเนี่ย นี่ครับผักของเรานะฮะ ปลูกในกล่องโฟม ใช้น้ำนะฮะแล้วก็ปุ๋ยนะครับ นี่ฮะ เยอะแยะเลยครับ ดีมากเลย แล้วก็นี่นะครับ โอ้ผักชีใบเลื่อยงามมากเลย ใบใหญ่มากนะครับตัวนี้ฮะ เดี๋ยวเราตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะย้ายนะครับ พริกนี่เราจะย้ายไปปลูกอีกที่หนึ่งนะฮะ ริมคลองนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันแน่นมากแล้วนะเดี๋ยวตรงนี้จะ บริเวณนี้จะปลูกผักไฮโดรโปนิกหมดเลย ผักออร์แกนิกนะฮะ <coughs> ก็ ก็มีอีกที่หนึ่ง ที่เราปลูกไว้แล้วนะฮะต้นใหญ่แล้ว อันนี้ก็เป็นพวกบวบ บวบ บวบก็ถือว่างามอยู่เหมือนกัน ออกดอกแล้วบวบ กะเพราแดงอันนี้ก็ถือโอเค นี่ฮะเดี๋ยวไปดู ที่ปลูก แล้ว ขึ้นแล้วนี่ฮะ นี่เป็นไงบ้าง ต้นใหญ่เลย ดู ไฮโดรโปนิกของผม ปลูกสำเร็จละตอนนี้ ใส่ปุ๋ย นะครับ งามเลยครับผม นี่ฮะที่เราเอามาลอยน้ำอยู่ ก็ถือว่าโตอยู่เหมือนกันนะครับใส่ปุ๋ยก็โตอยู่ ก็ใช้ได้แต่จริงๆถ้าใส่กล่องโฟมก็จะดีมากนะครับ นี่ครับต้นสวย ใกล้จะใกล้จะทานได้แล้วนะตัวนี้นะ นี่ใช้เวลาประมาณอ่าหนึ่งเดือนแล้วตัวนี้ฮะ โตโตดีมากเลยนะครับ โอเคครับ นี่ฮะเดี๋ยวตรงนี้จุดนี้ทำ เป็นผักออร์แกนิกหมดเลย ตรงนี้ ทั้งหมด ต่อไปก็จะเราก็จะมีผักออร์แกนิกกินแล้วนะครับผม ไม่ต้องซื้อ โอเคครับสวัสดีครับผมเพื่อนๆครับ นี่ฮะพริกที่เราย้ายมาครับตรงนี้ครับ โอ้โหเยอะมากเลยนะ พริกสีแดง โอ้โห พริกแดงพริกใหญ่นะฮะ ริมคลองเลยครับตรงนี้ ปลูกตรงริมคลองเลย พื้นที่มีเยอะนะครับ นี่ก็กะเพราแดงโหแดงจริงๆ แดงเลยอะกะเพราแดงแดงจริงเลย